เปลือกของฉันมีรอยบิ่นหรือเปล่านะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องเชลลี่หรือว่าเชลลี่ฟอสซิเลียนกันค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเกม Dandy World นะคะ ซึ่งเข้ามาในวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2024 ค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยเข้ามาพร้อมกับฟรุตเตอร์ ทีแกน แล้วก็ทิชา ซึ่งเชลลี่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับแอมโมไนท์สีเบจที่มีตาข้างเดียวทางด้านซ้าย ซึ่งตาของเธอเนี่ยจะมีม่านตาสีดำแล้วก็รูม่านตาสีแดง พร้อมกับขนตาด้านล่างของเธอ เธอเนี่ยจะสวมใส่เสื้อสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็กระโปรงสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งเชลลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการร่วมมือ ซึ่งเธอเนี่ยมักจะชอบพูดว่า การทำงานเป็นทีม ทีมทำให้ความฝันเป็นจริง ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อของเธอในความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ซึ่งในร่าง Twisted เนี่ยเธอจะมีดวงตาสีแดง แล้วก็มีคราบสีดำที่เปื้อนไปทั้งตัว แต่เธอเนี่ยก็มีความเร็วสูง และทำให้การสกัดของตัวละครอื่นเนี่ยช้าลง และเธอเนี่ยยังมีรหัสประจำตัวเป็น M004 ซึ่ง M เนี่ยย่อมาจากคำว่า Main Character นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า Shelly เนี่ยเป็นการเล่นคำมาจากคำว่า Shell ที่แปลว่าเปลือกหอย ซึ่งมันจัดจำพวกมอรัสที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และเธอเนี่ยก็เคยอาศัยอยู่ในเปลือก ซึ่งเธอเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทได้แก่เป็นสปราวกับทิชาด้วยนะคะ แถมเธอเนี่ยน่าสงสารตรงที่เธอเนี่ยมักจะโดนตูนตัวอื่นๆเนี่ยเมินเธอ อย่างเช่นลูอี้ในบทสนทนาบางทีก็จะเมินเชลลี่ไปเลย และเชลลี่เนี่ยยังเป็นตูนตัวที่ 2 ที่มีชั้นของตัวเอง ซึ่งตูนตัวแรกเนี่ยก็คือเอสโทรนั่นเอง แล้วมีใครชอบน้องเชลลี่เหมือนกับลามุไหมคะลองมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ